เรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ทำเอาหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ ก็ต่างให้ความสนใจกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยทางบอสนกพงศกรนะคะ ก็ได้มีการออกมาพูดนะคะ เกี่ยวกับประเด็นของการที่มีการโพสต์ออกไปนะคะ ทางโซเชียลนั่นเองนะคะแล้วก็เหมือนว่าจะส่งผลกระทบนะคะ หรือว่าเกิดความเสียหายนะคะ กับทางด้านบอสนกเองนั่นเองนะคะสำหรับบอสนกแล้วนะคะ เราก็เคยได้เห็นนะคะบอสนกเนี่ยก็มักจะมีการออกมาพูดถึงนะคะ ว่าปกติเนี่ยเขาก็คือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอาเรื่องนะคะ อะไรเนี่ยมาคิดมากอยู่แล้ว หรือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเขาก็แบบว่าปล่อยผ่านไปในหลาย ๆ กรณี แต่ว่าครั้งนี้นะคะเหมือนว่าจะมีการพาดพิงนะคะ เป็นชื่อเป็นอะไรต่างๆ จนทำให้เขาเนี่ยเกิดความเสียหายนะคะ ก็ทำเอาบอสนกพงศกรเนี่ยนะคะ ถึงกับได้มีการออกมาโพสต์นะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยนะคะ ได้มีการโพสต์นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะ ของบอสนกพงศกรเอง โดยบอสนกเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าจะผ่านละเรื่องนี้แต่ไม่ไหวจริง ๆ เดือดมากทำข่าวเสียหายวงการหมอลำมาก และคอมเมนต์ก็โยง หมอลำชุดเพชรสีน้ำเงินมันมีแทบทุกวงทุกคน 11:30 น.เจอกันที่ไลฟ์ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความนะคะที่บอสนกเนี่ยได้มีการโพสต์เหมือนว่าครั้งนี้ก็เป็นกรณีเป็นข่าวนะคะ ออกมาแล้วก็มีคอมเมนต์ที่แบบว่าเชื่อมโยงออกไปทำให้บอสนกเนี่ยเสียหาย แล้วทีนี้นะคะบอสนกนะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์นะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะ ผ่านทางหน้าแฟนเพจนะคะ ซึ่งครั้งนี้บอสนกก็ได้มีการออกมาไลฟ์นะคะ ที่แฟนเพจของบอสนกพงศกรเอง โดยบอสนกเนี่ยนะคะก็ได้พูดถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพูดถึงเป็นคร่าวๆนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าบอสนกเนี่ยไปเห็นนะคะ เป็นข่าวที่อยู่ในช่องของ TikTok ช่องหนึ่งประมาณนี้นะคะ ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับพระเอกหมอลำนะคะ ชุดสีน้ำเงินประมาณนี้นะคะ แบบมีเชื้อ S จุดๆๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงไปเนี่ยแบบว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรประมาณนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะ ที่เหมือนว่าจะมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการคอมเมนต์นะคะ ประมาณว่าแบบพูดถึงตัวย่อพูดถึงแบบว่าคำใบ้ชื่อวงอะไรประมาณนี้ แล้วครั้งนี้นะคะบอสนกเองนะคะ ก็เหมือนว่าเห็นว่าคอมเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโยงเข้าตัวเองมากๆเลยประมาณนี้ก็ทำให้บอสนกเนี่ยก็ต้องรีบมาแก้ข่าวนะคะ ก่อนที่จะมีการเข้าใจผิดกันไปใหญ่นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกัน แล้วก็การที่เอาคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ไปพูดกันสนุกปากในคอมเมนต์โดยที่เราเนี่ยนะคะก็ไม่ได้รู้ความจริงเลยเนี่ยก็ทำให้ทางศิลปินเนี่ยเสียหายมากๆเลยนะคะบอสนกเองก็ถึงกับต้องออกมาไลฟ์สดนะคะ ชี้แจงพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็เรื่องราวนี้นะคะ โดยบอสนกเองเขาก็ได้บอกนะคะ ว่าเขาเนี่ยถ้าจะแบบว่าเอาเรื่องเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าด้วยความที่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเมตตาแล้วก็เข้าใจจริงๆนะคะ ก็เลยแบบว่าปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ แต่ว่าก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้นะคะ ว่าไม่อยากให้มีการไปพาดพิงให้คนอื่นเสียหาย เพราะว่าครั้งนี้ก็ทำให้บอสนกพงศกรเนี่ยเสียหายอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้มีการพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับประเด็นต่างๆสำหรับครั้งนี้ก็เหมือนว่าเราเนี่ยนะคะไม่ได้ลงรายละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าก็มีคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วก็โพสต์นะคะที่ค่อนข้างที่จะพูดรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปชมนะคะ การพูดถึงแล้วก็ชี้แจงเรื่องนี้นะคะ ของทางบอสนกพงศกรเนี่ยก็สามารถไปติดตามนะคะ ได้ที่แฟนเพจของบอสนกพงศกรนะคะ หรือว่าติดตามที่หน้า Facebook นะคะ ก็มีการออกมาแชร์อยู่เหมือนกัน ก็สามารถไป ติดตามฟังย้อนหลังกันได้นะคะ ครั้งนี้ก็ร่วมกำลังใจให้กับบอสนกพงศกรนะคะ เกี่ยวกับคอมเมนต์ที่แบบว่าได้มีการมาพูดพาดพิงนะคะ หรือว่าโพสต์ต่างๆ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจกันต่อไปและเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ